Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันศุกร์ที่ แปด กันยายน สองพันยี่สิบสาม ซีรีส์ ถึงเวลาเริ่มต้นใหม่ วันที่หนึ่ง เราคือประชากรของพระเจ้า ในพระธรรมฮักกัยบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่ง บอกกับเราว่า ณ วันที่หนึ่งเดือนที่หกปีที่สองแห่งรัชกาลพระราชาดาริอัส พระวจนะของพระยาเวห์มาโดยทางผู้เผยพระวจนะฮักกัย ถึงเซรุบบาเบล บุตรเชอัลทิเอล ผู้ว่าราชการแคว้นยูดาห์ และถึงมหาปุโรหิตโยชูวา บุตรเยโฮซาดักว่า เพื่อให้เข้าใจเรื่องราวและบริบทของพระธรรมฮักกัย เราจำเป็นต้องย้อนกลับไปในช่วงสมัย หกร้อย ปีก่อนคริสตกาล เมื่อประชากรที่พระเจ้าทรงเลือกได้หันไปจากทางของพระองค์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในที่สุดพระเจ้าจึงอนุญาตให้พวกเขาพ่ายแพ้สงครามและถูกจับเป็นเชลยในบาบิโลน แต่ในท่ามกลางความเจ็บปวดนี้ ประชากรหลายคนได้กลับมาหาพระเจ้า พวกเขารวมตัวกันเพื่อศึกษาธรรมบัญญัติของโมเสสและนมัสการพระองค์อีกครั้ง แต่หลังจากคนเพียงหนึ่งหรือสองรุ่นได้เข้าสู่ชีวิตวิถีใหม่นี้ ชาวเปอร์เซียก็ได้เข้ายึดครองบาบิโลน ต่อมาประชากรที่ยังสัตย์ซื่อในความเชื่อได้ถูกส่งกลับมายังดินแดนบ้านเกิดของพวกเขาที่ยูเดีย ผู้เผยพระวจนะเอสรา เนหามี เซคาริยา และฮักกัย ต่างมีชีวิตอยู่ในช่วงเวลานี้ และพวกเขาล้วนเป็นคนที่พระเจ้าทรงใช้ให้นำประชากรของพระองค์กลับเข้าสู่ความสัมพันธ์อันถูกต้องกับพระเจ้าอีกครั้ง ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อที่สิบหกบอกกับเราว่า ท่านทั้งหลายรู้แล้วไม่ใช่หรือว่า พวกท่านเป็นวิหารของพระเจ้า และพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในพวกท่าน ข้อความจากยุคโบราณเหล่านี้เกี่ยวข้องกับชีวิตของเราในวันนี้อย่างไร พระคำของพระเจ้ากำลังส่งสารไปถึงยังคนทุกรุ่น ไม่ใช่แค่สำหรับคนในยุคที่พระคัมภีร์เขียนขึ้นเท่านั้น พระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่สอนเราว่าร่างกายของเราเป็นวิหารของพระเจ้า พระเยซูคริสต์ทรงเป็นเครื่องบูชาครั้งสุดท้ายอันสมบูรณ์แล้ว การสิ้นพระชนม์ของพระองค์คือจุดสิ้นสุดของระบบการถวายเครื่องบูชาด้วยเลือด และการฟื้นคืนพระชนม์ของพระองค์ ก็ได้มอบหนทางให้เราได้เข้ามานมัสการ และมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเป็นการส่วนตัว พระเยซูทรงเป็นปุโรหิตหลวงของเรา ทรงเชื่อมต่อจิตวิญญาณของเราเข้ากับพระวิญญาณของพระเจ้า และในพระธรรมฮักกัยนี้เองที่เราจะได้ศึกษาและเปรียบเทียบภาพของพระวิหาร กับความสัมพันธ์ส่วนตัวของเรากับพระองค์ ในพระธรรมสองทิโมธีบทที่สาม ข้อที่สิบหกถึงสิบเจ็ด บอกกับเราว่า พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า และเป็นประโยชน์ในการสอน การตักเตือนว่ากล่าว การแก้ไขสิ่งผิด และการอบรมในความชอบธรรม เพื่อคนของพระเจ้าจะมีความสามารถและพรักพร้อมเพื่อการดีทุกอย่าง ดังนั้นก่อนที่เราจะก้าวเข้าสู่การศึกษาพระธรรมฮักกัย ลองใช้เวลาสักครู่ เพื่อสำรวจสภาพของวิหารหรือบ้านฝ่ายวิญญาณของเราก่อน มีพื้นที่ในความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าด้านใดบ้าง ที่ต้องได้รับการซ่อมแซม มีความบาปใดที่ยังเป็นอุปสรรค ในการเดินกับพระองค์ มีอุปนิสัยใดที่กำลังถ่วงรั้งเราอยู่ อะไรคือสิ่งที่ขัดขวางการแสวงหาฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า เพื่อช่วยให้เรารื้อฟื้นและซ่อมแซมพื้นที่ชีวิตในด้านนั้นๆ แล้ววันนี้เรารออะไรอยู่ ลองบอกพระเจ้าด้วยด้วยใจจริงว่าหัวใจของเรารู้สึกอย่างไร ลองเขียนความคิดและความรู้สึกของเราออกมา เพื่อเราจะสะท้อนมุมมองของเราในตลอดแผนการใช้เวลานี้ ในพระธรรมฮีบรูบทที่สี่ข้อที่สิบสองบอกกับเราว่า เพราะว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นมีชีวิต และทรงพลานุภาพอยู่เสมอ และคม ยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆ แทงทะลุกระทั่งแยกจิตและวิญญาณ ทั้งข้อกระดูกและไขในกระดูก และสามารถวินิจฉัยความคิด และความมุ่งหมายในใจด้วย สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ มีพื้นที่ในความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าด้านใดบ้าง ที่ต้องได้รับการซ่อมแซม ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าที่รัก เราขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงเป็นพระเจ้าแห่งการให้โอกาส เราขอบคุณสำหรับการเริ่มต้นใหม่ในวันนี้ เมื่อเราได้มารู้จักพระองค์ ขอทรงช่วยเราให้ได้หวนกลับมาจับจ้องที่พระองค์อีกครั้ง ได้กลับมาติดสนิทในพระคำ เพื่อเราจะได้ใกล้ชิดและดำเนินร่วมไปกับพระองค์ได้อย่างมั่นคง เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน